เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เข้าสู่เกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร โอ้โห โชว์หน้าจอเด่นขนาดนี้ ใช่แล้วครับผมวันนี้ผมก็จะเปิดตู้ตัวละครอัลเฮตัมนะครับผมหรือว่าพี่แต้มนั่นเอง ที่คนไทยชอบเรียกกันว่าพี่แต้มนะฮะ ซึ่งหลายๆคนนี่ก็รีวิวกันว่าอัลเฮตัมนี่ค่อนข้างที่จะเก่งเลย หลายคนส่วนใหญ่นี่ที่เปิดอัลเฮตัมเพราะว่ามีอยู่3เหตุผลหลักๆด้วยกัน หล่อเท่โหดนะฮะ ชื่อมันเท่มากแล้วแบบว่าเป็นตัวละครที่ เขามีบุคลิกที่แบบว่าไม่อยากจะเปิดเผย skill ที่แท้จริงของเขานะครับผมใครๆก็อยากได้เนาะ แล้วก็ทำไมผมถึงมาเปิดช่วงเวลานี้ ก็บอกเลยครับว่า ผมนี่ตั้งใจที่จะเปิดให้มันแบบมีการันตี 100% อย่างเดียวเลยจริงๆแล้วผมก็มีเพชรอยู่แล้วครับ แต่ว่าเพชรมันน่าจะเปิดได้แบบไม่ถึงการันตีสักทีผมก็เลยแบบว่ารอให้ผมเก็บเพชรได้แบบว่าให้มันได้ครบการันตีก่อนแล้วผมจะมาเปิดทีเดียวนะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมก็น่าจะคิดว่าน่าจะได้การันตีแบบชัวร์ๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ 50-50% ไหมนะ แล้วก็ผมมีล่าสุดนะครับผมได้ลงคลิป Wanderer ไปนะครับแล้วผมก็ชนะได้แบบ 50-50 นะครับผมโดยชนะแบบ1 ครั้งติด แต่ว่าพอมาเปิด All Item นี่ผมจะสามารถเปิดได้2ครั้งติดหรือเปล่า ถ้าผมเปิดได้นี่ผมว่าผมคง ดวงดีแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเปิดไม่ได้นี่ผมก็แบบ มันน่าเสียดายนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปรอเปิดดิเชียในแพท 3.5 ดีกว่า <laughs> เอาละครับผมวันนี้ก็จะมาเปิด All Item กันนะครับผมในส่วนของตู้นี้นี่ผมถามว่าคุ้มไหมเหรอผมรู้สึกว่า เฟสถ้าเป็นตู้หูเต่ากับเย่หลานรวมกันนี่ผมว่ามันจะเป็นตู้ที่น่าคุ้มกว่า มันมีตัวละครอย่างเช่นซิงชิวเบโดอะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่น่าจะเปิดมากกว่า ส่วนในตู้นี้นี่สำหรับใครที่ผมแบบว่าแนะนำไหมผมก็ถ้าอวยก็เปิดเลยครับ ไม่ค่อยผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดี เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่คนที่จะชอบอ่ะต่อให้เก่งหรือไม่เก่งแค่ไหนเขาก็จะเปิดกันเองนะครับ มาวันนี้ผมก็จะมาเปิด All Item กันนะครับผมจะได้หรือไม่ได้นี่ผมไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย 1 2 3 ไป สีทองเลยไหม โอ้โห นี่มันไม่ใช่เหยาเหยานี่ เหยาเหยา ถ้าได้เหยาเหยาซีสองเนี่ยผมก็โอเคนะ เพราะว่าผมมีเหยาเหยาอยู่แล้ว1ตัว แล้วก็แต่ว่ายังไม่มีเหยาเหยาซีสองนะฮะผมตั้งใจว่าถ้าอย่างน้อยอ่ะผมขอเหยาเหยาซีสองก็ได้ ก็ยังดี โอเคไปโล ไม่ ขอเหยาๆได้ไหม เหยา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  เหยาเหยา เหยา เหยา เหยาเหยา เหยา นี่ไม่ใช่เหยาเหยา ไปเรื่อยๆครับผมยาวๆเลยครั้งนี้ เหยาเหยา ขอเหยาเหยาสักตัวได้ไหม เหยาเหยา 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 ไอสัตว์ ทำไมต้องเป็นไอเฮียนี่ด้วย โอ้ โอ้ โหเหยาเหยาออกยากเนาะ เหยาเหยา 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 เวน อะไรเนี่ยทำไมตู้ตัวละครแล้วได้อาวุธเนี่ย ผมไม่โอเคเลยนะ ทำไมต้องออก อาวุธ ผมไม่โอเคแล้วนะ เหยาเหยาเหอะ เหยาเหยา เหยาเหยา เออกว่าจะออกหนิงกวง มาทำไม เออ โอเค พี่แต้ม พี่แต้มยังไม่ออกเหรอวะ พอเหยาๆอีกตัวเดียวผมพอใจเลย เหยาเหยา ไม่ มันไม่ใช่เหยาเหยา ไม่ใช่ไม่ โอเค จริงเดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดทีละโลเอาแล้วกันว่าผมจะนะได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวนะ แรกอยู่ไหนนะโอเค ผมจะค่อยๆเปิดทีละโลทีละโล ถ้าไม่ได้ก็ทั้งมันละ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้โลที่เท่าไหร่แล้วโอ้ผมลืมแล้วเอาเป็นว่าผมจะเปิดคนก่อนจะได้ทองแล้วกัน1โล เงียบกริบ2โล เหยาเหยา เหยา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  นี่มันไม่ใช่เหยาเหยา เหยาเหยา เหยาเหยา โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เหยาเหยา โอ้โหผมเหยาเหยาอย่างเดียวเลยอ่ะ เหยาเหยา โอ้โห ไม่มีสัญญาจากหมายเลขที่ท่านเรียก เหยาเหยา เฮ้ยอันนี้ต้องเหยาเหยาแล้ว น่ะ มันเอามาทำไม เอามาทำไม เหยาเหยา เหยาเหยา โอ้โหยาเหยาเหยาเหยาไม่ออกเลยอ่ะทุกคน เหยาเหยาก็เอาให้เติม เขาเกลียดผม โอ้โห เดี๋ยวนะ มันจะไม่ได้นะมันจะไป90ไปได้นะ โอ้ไม่นะ เออไม่ ไม่ จีน45อีเหี้ย ไม่ ทำไมต้องเป็นจีนทำไมไม่ออกทีลูกไม่ออกทิกดาลีไอ้กูทำไมต้องเป็นไอ้เฮียจีนโอ้ my god โอ้ย45แล้วโว้ยแม่งเอ้ยถ้าผมได้46นะผมจะซื้อ skin ให้จีนเลยแล้วมันจะมาบ่อยขนาดนี้ โอเค เปิดต่อแม่งเลยแล้วกันเผื่อมันฟุก เอาให้ต้น นะไหนๆมันก็เหลือแล้วผมก็จะเปิดให้หมดเลยผมขอแบบเหยาๆสัก C C C2 อ่ะมันไม่ออกอะไรเลยอ่ะผมแบบเสียใจ ขอ C2 ได้ไหม C C เยาๆ C2 อ่ะผมพอใจเลย เยาๆ C2 เอากดผิด นี่ไงยาวๆ C2 มาแล้ว เย้ โอเค โอเคเลย โอเค โอเคครับผมก็อย่างที่ทุกคนสรุปได้นะครับผมอย่างน้อยนะครับผมก็ตั้งเป้าสำเร็จแล้วครับว่าผมจะได้เหยาเหยา C2 นะครับแล้วผมก็ได้จริงๆนะครับผมซึ่งก็เอาไฮเติมแล้วก็ผม หลุด rate นะครับผมมันช่วยไม่ได้เนาะ ถ้าจะผมก็รอเอาไฮเติมตอน rerun แล้วกัน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะมันหลุด rate อ่ะผมก็ช่วยไม่ได้นะครับผมก็ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นหรอกนะก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเอาเลยครับผมว่าผมสัญญาเลยครับว่าถ้าผมได้จีน C6 ผมจะซื้อ skin จีนแน่นอนนะครับผมถึงผมจะไม่ใช่ main จีนก็เหอะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ